안녕ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ กลับมาแล้วค่ะกับ Limbo ริมใจนะคะ รู้สึกห่างหายไปนานปะนานหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่กลับมาแล้วมา คือเล่น Limbo รอบเนี้ยไม่ได้มีตัวใหม่อะไรมาเลยนะคะ เพราะว่าตัวหน้าตู้ตอนนี้เราไม่ได้สุ่มนะคะ เออรอสุ่มน้องฟาตูตู้เวอร์คือจะรอเล่นตอนฟาตูตู้มาก็ไม่ได้อีกนะคะ เดี๋ยว Limbo ก็จะรีเอานะ ไม่ได้ก็ต้องมาเล่นก่อนนะคะ ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไหนดูซิรอบนี้ชีอวยอะไรคะไหนเมาส์ปึ้ง บีดเหรอ บีดก็คือหินเนาะ mineral ชนะทางบีดโอเค ในที่สุดก็ไม่มีใบไม้แล้วค่ะมีพืชแล้วโอเค อันนี้เป็นหินเนาะโอเคเป็นพืชเอ้ยเป็นหินกับ star นะคะเลิศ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 ในที่สุดก็มาถึงนะคะ recommend หินนะคะมาได้เล่นหินแล้วมา หินก็คือเป็นทีมนี้ไงทีมอีทเลือดอีทอะไรได้เล่นแล้วค่ะคุณนา
こんにちは。
ก็มีเอ่อใครนะ มีเตียวมาเบลมาช่วยกันกันตุยเนาะเพราะว่าสร้างโล่ได้อะไรได้ แต่ห้องนี้น่าจะยังไม่ขิดเนาะ
同意見よ。
เลิศเลิศเลิศ เพราะว่าเซิร์ชมากมันเซิร์ชมาก
優しくね、焦らないで。
ในที่สุดเราก็ได้เล่นทีมนี้สักทีนะคะทีมอีทเลือดอุตส่าห์อัพยูโฟเรียมา
素晴らしい。おもちゃをあげましょう。
อุตส่าห์อัพยูโฟเรีย Eternity มาเพราะก็ได้เล่นละนะคะ ในที่สุดก็ได้เล่นสักที แต่เจ็บสนั่นตอนเนี้ย ไม่น่าตุยปะ เพราะเองเราก็มีมิดนิวมาเบล มาช่วยแบบ ไม่ให้ไม่ให้ชีขีดไม่ให้ชีตุย
あなたの赤はお好きか。優しくね。
แต่ห้องแรกๆก็
同意見よ。
ไม่ตุยหรอกค่ะ นะคะมอนตีเราเบา
目を閉じて。すぐに終わり。
ก็ชิวๆสบายๆได้เลย ปล่อยจอยได้เลย ปล่อยจอยได้เลย
うーん、ちょっと暑いわね。
แปะ เลิศ ปึ้งแล้วค่ะ ปึ้งละปึ้งละโอเคนะคะห้องสอง
おごり高ぶれば、か
ห้องสอง ห้องสองเป็นอะไรนะ ห้องสองเป็น star มา นี่แหละทีม star ที่ฉันรัก แล้วก็จะบอกว่า
今のはわかるよ。
วอยาเจอร์นะคะ เราไปอัพยูโฟเรียมาเล่นแล้วนะคะ แบบอัพเล่นแกล้งๆเนาะ เพราะว่าเราอัพน้องมาเราเคยอวยน้องเราก็ต้องอัพน้องมาเล่นหน่อย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวหน้าหน้าตู้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เล่นได้จอยๆ feel feel จอยจอย
朝のお仕事だ。慣れてるよ。
joy to the
燻製。
ปึ้ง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  เป่ง บีบค่ะบี้ขออนุญาตบี้นะคะ
家事タイム。
จอยเวิร์มีแต่ตัวที่ชอบ เล่นแต่ตัวที่ฉันชอบ นี่แหละถูกต้องมาก ปึ้ง โอ้
信じられない。
โอ้
計算ミス。
พิษหรอแปะพิษตลกตลกหรอ
私ならきっと。
ก็ตลกตลกนะคะ นี่ฉันจิ้มเลยค่ะฉันจิ้มเลยค่ะ
風量の空間の形式。タワーよりも高く、
ฉันโซะได้เลย ฉันสามารถโซะได้โซะอะ
雲よりも高く。
โซะได้โซะโซยได้โซยปึ้ง
現象界の攻撃を交えて。
โอ้เดี๋ยวจะมาแปะพิษอีกนะคะเอาเอาไม่ตุยชีมีชีมีอีกรอบหนึ่ง เป้งไปหนึ่งแมตช์โอ้ยนึกว่าจะตุยเนาะอ่าเนี่ยตุยของจริงตุยของจริงเลิศมากนะคะลูกฉันเลิศมากทำดือ
この子たち。
หนึ่งร้อยเพชรนะคะมาละหนึ่งร้อยเพชร นี่แหละนี่แหละนี่แหละ รับก่อนเลย จึงมาก ห้องสอบมาแล้วค่ะเจอกันค่ะ ทีมหินที่ฉันใฝ่ฝัน มาเริ่มปึ้ง
こんにちは。
เจออีนี่เหรออีตัว ตัวตุ๊กตุ่นตัวตุ๊กตุ่นปึ้ง
あなたも赤はお好きかしら。
เอ๊ะ ทำไมอันติมาเลยล่ะชีก็ให้อันติเนาะ
あなたも赤はお好きかしら。
แบบงง
焦らないで優しくね。
อยู่ดีก็ให้ อยู่ดีชีก็ให้เลยเหรออยู่ดีชีก็แจก
目を閉じて。すぐに終わるわ。
ปึ้งนะคะแวมไพร์โซไปก่อน เจอแน่ ปึ้งนะคะ
空飛ぶ手袋はたったのさんぜんコーガミ戦無料サンプル、
ซิมอิตาลีจีอาบุริจี ระเบิดน้ำตึ้งตุยค่ะเลิศ
無料サンプ
ระเบิดปึ้งถูกใน turn เดียว เลิศเลิศ
ルよ。おごり高ぶれば。
ถูกต้องมากถูกต้องมากห้องสองนะคะห้องสอง ปึ้ง ทีมสตาร์ของเราโซะ กระโดดโซะมากกระโดดโซะมาก
今ならわかるよ。
ปึ้ง อุ้ยได้เนี่ยชีแจก ulti เวอร์คือแจกทุกห้องได้ไหมคือถ้าแจกทุกห้องคือจะเลิศนะ
知ってるよ。
ถ้าจีแจกทีแจกว่ะ
私ならきっと。
ถ้าชีแจกทุกห้องคือจะเลิศ จะเลิศมากๆเลย
朝のお仕事だ。
บอกได้เลย
タワーよりも高く、
ใช้ได้ใช้ค่ะชีแจกมาก็ใช้ได้เลย
雲よりも高く。
ปึ้งนะคะน้องนกกระดาษนี่แหละนี่แหละ ลูกรักปึ้งตุยไหมอุ้ยไม่ตุยอีกอีกสักแมตช์นะ ไม่อีกแมตช์เนาะไม่อีกแมตช์ ขอดิดนี่ก่อนแววลิงก่อน สีไวโอ ให้เธอฟัง
人生、
ว่าจะมีหลายเวฟนะคะชีมีมอนเพิ่มไงชีมีมอนลูกกระจอกแปะแปะนี่แหละนี่แหละ
翼。
ฉันต้องการ damage เสริม โอ้โหโอ้โห แล้ว skill น้องมาฉ่ำมาก ตุยไหมอุ้ยอีกอีกสักแมตช์ไหมอีกสักแมตช์ไหมถูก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 เลิศมาก ทำดือมากค่ะลูกฉันลูกรักฉันนี่แหละ พี สามก็ต้องเลิศหน่อยเนาะ กูจัดจุ่มมาเล่นๆ พี สามตลกตลกเลิศมากค่ะ อีกหนึ่งร้อยเพจน่ารักมาก stage สามเริ่มเริ่มค่ะเริ่มปึ้ง โซะเปลี่ยน ปึ้ง นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
こんにちは。
และชีคือชีคืออุ้ยชีมีลูกกระจอกอีกหนึ่งเนาะโอเค เอาละชีนี้ทีนี้ไม่แจก ulti ค่ะ
同意見よ。
แอบหน่อย
焦らないで、優しくね。
แล้วทีนี้ไม่แจกอันตรง ulti ให้คืออะไรเอ่ย
血が湧き立つことになれば。うん。
จิ้มแป๊ะถูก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 ต้องมากถูกต้องมาก
無料サンプル、
ระเบิดตู้ม
無料サンプル
เลิศ โซะมากโซะมาก โอ้ย
最悪。
เออ นี่แหละแจกโล่ไม่เจ็บ เอาเลยเต็มที่ แจกโล่ได้ อืม skill ก็อาจี
焦らないで優しく今
จีได้จีไปเลยจิ้มอ่ะ จิ้มจิ้มจีจี
選択肢の一つね。
ฉีดไป
は
ฉีดพิษแมงกะพรุนไป
たったの三千光が見せんかよ。
เออ นั่นแหละ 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 ฉีดพิษ ฉีดพิษอีก ปึ้งปึ้งปึ้งเลิศ เลิศ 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 เลิศ
驚いた。
แปะหนึ่งแมตช์เจอเลย เอาแล้วตีหนึ่งก็ตุยแล้วนะ อ่ะ ulti
血の池の同意見よ。
ulti นี้น่าจะจบ
お手。
ulti ไปเลยค่ะ
大海原が枯れ果てた。
ปึ้ ง วาน วานสาวงำเลิศ
私一人を残して。
จบ ถูกต้อง ถูกต้อง
おごり高ぶれば。
ทำดือทำดือ ไหนครับมอน มอนก็คือ ก็คือ ก็คือขอดีก่อน มอนก็คือ โอเค ตลก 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 ไม่เลิศ ไม่เลิศ เนี่ยแล้วนี่แจก อ๋อ อ๋อ ลืมไปว่ายูเฟเรียเวเจอร์ให้ ulti อยู่แล้ว ลืมนะคะ
慣れてるよ。
ulti เลยนี่
朝のお仕事だ。
จะเรียก ulti น้องนกกระดาษค่ะ จะรีบให้น้องลอย ต้องรีบให้น้องลอยตัว อยากให้น้องได้บินนะคะ บินไปไหน ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าบินไปไหน ปึ้งไปแปดนก
起きて。
แปดนก เลิศ แล้วก็จะไปเสริมเสริมเสริม อุ้ย อีกนิด อีกสักแมตช์ไหม อีกสัก อีกทีเดียวเองอ่ะ หน่อยปะ ไม่ต้องบินก็ได้มั้ง เขก เขกสักแมตช์ก็ตุยละ
数量の空間の数量の関係。
อ่ะ เขกสักแมตช์ก็ขีด
数字仲間だよ。
ไม่ต้องบินค่ะ เลิศ โอเค ขีดนะคะ feel feel ง่ายๆมาก
また一つ。
นี่แหละ นี่แหละ เลิศเกิน เลิศเกิน เลิศวรพงษ์นะคะ อีกหนึ่งร้อยเพชรมาเป็นของเรา รับก่อน reward ปึ้ง โซมาก ห้องสี่มาแล้วค่ะ ห้องสี่มาแล้วค่ะ ได้เล่นสี่ตัวแล้ว เอ ทีมหินนี่คือเราจะเล่นแบบนี้เลยดีไหม ก็ ก็ได้ไหมอ่ะ เล่นแบบนี้เลยก็ได้ เอาไปใส่เลย
こんにちは。
เอาแบบให้หิน หินให้หมด หินให้หมด เน้นทีมหินนะ เลิศเลิศอ่ะ buff buff ใครล่ะดีนะ ไม่ไร buff buff นี่แหละ buff
同意見よ。
buff Eternity แหละ เน้น Eternity เนาะ อันนี้ก็มาแบบ
私の新種よ。
channel แกล้งๆพอ โอเค เลิศเลิศ
優し焦らないで。
อ่ะเลิศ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 
はあ、
ปึ้ง
素晴らしい。どうぞ。
เจอชีจูบนะคะ ชีจูบ
ふふん。
เจอคิดออฟไลน์นะคะ พร้อมจูบ แต่เราไม่จัว
無料サンプル、
แปะ
無料サンプルよ。
อุ้ยกินฉ่ำนี่กินฉ่ำกินเลือดสนั่น ปึ้ง <laughs> อย่าตุยโชว์นะ โอเค โอเค มีโร่อยู่ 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 อุ้ยจูบมา จูบมา จูบ ได้อยู่ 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 โอเค เพราะฉันมีโร่ค่ะ แฮชแท็กฉันมีโร่ อื แอบ แอบดีสักแมตช์หนึ่งละกันอยากได้ skill Eternity เนาะโอเคปึ้ง
あなたの赤は優しく焦らないで。もう一杯いかが？目を閉じて。
ปึ้งปึ้ง channel ปึ้งเลิศ ไปค่ะ แวมไพร์ดูดเลือด
すぐに終わるわ。
โซยแล้วก็บินไปดวงจันทร์เลยค่ะนะคะ ไปสำรวจ แล้วก็จ
空飛ぶ手袋は
ี อาบุริจ
たったのさんぜん
ีอุ้ยแอบถึงแล้วเนี่ยแอบถึงแล้วเนี่ย
よ。
แปะ แปะ โอเค เลิศเลิศเลิศ
千載一遇よ。
channel หนึ่งอะแวมไพร์แวมไพร์กระโดดโซะกระโดดโซะปึ้ง เลิศแล้วแวมไพร์แรงช่ำแล้ว
バトルそのものに意味などないわ。
แล้วแวมไพร์แรงช่ำ
戦利品は別だけど。
คืองงเด้โอเค ห้องสองค่ะมา ไหนดูมอนสิ จะโซะไหมคะ จะโซะไหมคะ ก็ทีมสตาร์เราก็อะไรแบบนี้แหละ มีฮิวไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าทีมนี้ก็ตัวบางอยู่
口内鏡検査を始めましょう。
ตัวบางร่างน้อยอยู่ อุ๊ยซีมีลูกกระจอกเพิ่มอีกสองเหรอ โอเค ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ไม่แย่อยู่ อืม บีบก่อนนะบีบ แล้วก็น้องนกกระดาษ
朝のお仕事だ。
รีบเล่นกันตีเลย
慣れてるよ。
ปึ้ง
空間の形式。
เล่นกันติเลยด่วนๆ
くん。
ขอบีบก่อนนะคะ ตึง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 บีบ บี้ ปึ้งเลิศแล้วก็ปาไปหนึ่งแมตช์แล้วก็ส่งนกกระดาษไปโซยวิกับตุยนะคะ
起きて。黄金比。
ทีบอสที่ตัวใหญ่ ปึ้ง ไม่ตุย แต่ตุยแน่นอนนะ ตุยไหมตุย ตุย เห็นไหมล่ะ เลิศเลิศแปะแปะแปะ อุ้ย โอเค มาค่ะ มันมาหมดละ ครบเซต ครบเซตก็ต้อง อืม อ่ะ สักหนึ่ง สักหนึ่ง อ่ะ อัพบอลเลยไหม อัพบอลเลยก็ได้มา อัพ skill wall เลย
知ってるよ。
ปึ้ง แล้วก็อัพ skill บอลเจอร์โซยเลย
私ならきっと。
โซ โซ
風量の関係。
โซ แล้วก็อ่ะเคาน์เตอร์ ทางเคาน์เตอร์ได้เลย
タワーよりも高く、
ไปค่ะน้องนกกระดาษ ขอลอยตัวก่อนนะคะ
雲よりも高く。
หนูขอลอยตัวก่อนค่ะเพื่อความเลิศ ปึ้ง แล้วก็แปะไปหนึ่งแมตช์เอาอีกไหมอีกไหมอีกสักแมตช์ไม่ไม่
い。
ดีด ดีดนะคะ ดีดเลย จิ้ม
数字仲間だよ。
อ่ะ จิ้มหนึ่งตุยหนึ่ง แล้วก็ดีดหนึ่งแมตช์แปะ
ひ。
จบ เลิศ อีเต อีเตโยนะคะ
また一つ。
ห้องสี่ก็เลิศเลิศนะคะ ง่ายๆ ซึ่งอ่ะทำไมรู้สึกว่า Limbo มันเล่นง่ายฉ่ำปึ้งแต่ก็ดีแล้วแหละ <laughs> มันได้เพจง่ายอ่ะ I love จึงจึงห้องห้าค่ะ อุ้ยจะห้องหกแล้ว จะห้องหกแล้ว มา ห้องแรกไหนดูสิ หินนะ โอเค ปึ้ง
こんにちは。
โอเคนางทับทิมกรอบ นางทับทิมกรอบ ไม่กลัวจ้ะ อืม buff ก่อนนะ buff อีเธอ
同意見よ。
แล้วก็จ
焦らないで、優しくね。
ี แล้วก็ระเบิดน้ำ แล้วก็ channel หนึ่ง
もう一杯いかが？血が湧き立つことになるわ。
buff อีเธอหนึ่งแมท อีเลือด
空飛ぶ手袋は
โซ
たったの三千光が線だよ。
ย ปล่อยพิษ ระเบิดน้ำแปะนี่แหละ
サンプル無料サンプルよ。早く終わらせましょう。
แล้วก็ channel หนึ่ง กินได้เต็มที่เลยลูก กินได้เต็มที่เต็มอะไรเลยอ่ะตีมาอ่ะกลางโลนะคะ
訓練
ตีมาก็กลางโลช่ำโอเค
開始ですわ。
กลางโลค่ะ แปะมา ไม่เจ็บ ตีมาไม่เจ็บอุ้ยแอบโลแตกเลย โลที่เธอแตกเลย
そこよ。
แปะหนึ่งแมทชแนลนะคะอุ้ยแต่ทีมอนถึกอยู่นะว่าบา มอนแอบถึกแอบอะไรอืม ยังไม่อัพนะเดี๋ยวจิ้มอ่ะจิ้มสักหนึ่งเอาอันติแวมไพร์มา
うむ。
แล้วก็ชแนลแล้วก็โซโซโอเคเลิศ
今年の桜の優しくね。
จิ้มเอาตินี่ค่ะเปิดแล้วก็ชแนล
驚いた。千載一遇よ。
แปะนะคะแล้วก็จีอบูริจี
いい子ね。
อบูริจี
おもちゃをあげましょう。
แล้วก็ระบำพัดระเบิดน้ำแปะ
ちょっと悪いわね。
โอเคได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเลือดอะเลือดอะเลือดดีเธออะไหวอยู่เนาะปึ้งแล้วก็อ่างโลอ่างโลก่อน เอ๋แบบว่ากินเลือดเราจะมีบัฟถึกไงอันนี้ถึกยัง กินโลเรามีบัฟถึกอันนี้ถึกเราใช่ปะ ปึ้งโอเคถึกอยู่เนาะ
見つけた。
ดีนี่นะคะเจอเลยค่ะสวนเคาน์เตอร์เขาอย่างนี้แน่ มาแล้วอันติอืม เอาอย่างไงเอาอย่างไงดี ยังไม่ต้องอัพไหมแล้วก็อาแวมไพร์หนึ่งแมทอีเทอร์หนึ่งแมท
あなたも赤はお好きかしら。血の池のダンスパーティ
แล้วก็อาบูริจีหนึ่งแมท
ーよ。忘れないで。
แล้วก็ อ่าแวมไพร์จิ้มแวมไพร์จิ้มแล้วกันแวมไพร์จิ้ม
同意見よ。目を閉じて。
นี่ค่ะกินเลือด
すぐに終わるわ。
กินเลือดโซยเอามากลางเป็นพระจันทร์ ปึ้งนะคะ แล้วก็อีเธอ
大海原は枯れ果て。
อีเธอส่งวานไปกัดหอย แล้วก็
私一人を残して。
คืนเลือดให้เพื่อนปึ้งคืนเลือดให้เพื่อนนิดหน่อย นิดหน่อยจริงแทบไม่ได้เลยแปะโอเคจีจีอาบูริจี
空飛ぶ手袋はたったのさんぜんコードにせんかよ。サプライズ。
เสิร์ฟไพนะคะจิ้ม แล้วก็ระเบิดตูมถูก แต่ว่ามอนหลายตัวแล้วอีเธอดูดเลือดสนั่นเลยอะ
そう、
ดูดเลือดเต็มเลยอะเลือดไปปะ
来週一緒によ。
ซึ่ง ไหนดูสิมันเรื่องแสงส่อง ห้องนี้น่าจะง่ายสับเพราะว่าตัวเลือดอะ คือทีมแบบตัวเลือดอะ
校内鏡検査を始めましょう。
วายเจออันไหนสามตัว ไม่กลัวค่ะเอ้า มาถึงชีก็แข่งแล้ว ไอ้บ้าไอ้ ไอ้ผู้ชายทะลึ่งมาถึงก็แข่งโชว์ บ้าบอ
慣れてるよ、赤のお仕事だ。
เล่นตีน้องเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ อืม ไม่ต้องเคาน์เตอร์หรอกเนาะอันนี้เลยให้น้องดีดเลย แปะ
燻製。
โซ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 ตึงตึงตึงบีบอาในที่กำลังแข่งเป็นหินอยู่นี่แน่
鍵タイム。
แอบเป่านิดนึงปาไปนะคะปานกกระดาษไป
起きて。
ไปจิกจิกมันลด
さよなら。
แปะไซโยนาระโซยโอเคครั้งครั้งอีกแล้ว สังคังแปะแปะแปะตุยเลยโอเค อาไหน โอ้ยตั้งตีทีตีนะตีตีอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่โอเคเลิศเลิศ อืมเป็นนกกระดาษอุ้ยนี่อย่างนี้เลยค่ะชีได้ตุยชีได้เจ็บชีได้เจ็บประจำบึ้งแล้วก็อัพสามเจ็ดหนึ่งแมท
私ならきっと。
โซ
風量の空間の形式。
โซ แล้วก็เคาน์เตอร์ อ่ะจิ้มจิ้ม
緊張しないで。
จิ้มแกล้งๆละกันจิ้มแกล้งๆละกัน
タワーよりも高く、
วิวทำอะไรดีปึ้ง
雲よりも高く。
เข้าสู่สถานะรอยตัวเหนือดราม่าน้องกระดาษปังปึ้งเลิศ แปะโอเค แล้วก็แปะอีกแมทเหรออีกแมทอีกแมทน่าจะตุยแล้วค่ะใน wave นี้ wave นี้น่าจะขิดเนาะ
数字仲間だよ。
จิ้มปึ้ง ข้างคังอ่ะเคาน์เตอร์ ขิดปะวะ อุ้ย damage จากอีเสริมมันน่าจะเบาไหมแปะ damage เสริม แปะแปะแปะอุ้ยเกือบจะตุยแต่ไม่ตุยแปะตุยเลยนี่แหละขอบคุณมากค่ะน้องนกกระดาษเลิศ
この子たち。
น้องเลิศมากทำถูกทำถูกทำถึง
在
ขอบคุณที่ทำให้ wave มันจบเร็วๆนะคะทำดือมาก อีกหนึ่งร้อยเพชรนะคะ คือโคตรจะจึ้งเลยอ่ะ โคตรจะแบบว้าวไฮอ่ะเนอะ ห้องสุดท้ายห้องหกมาแล้วค่ะคุณนา จะดูกันที่ห้องแรกนี่แหละเพราะว่าห้องแรก อาจจะ จึ้งใจหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ที่เล่นอยู่ก็มีความเจ็บอยู่นะแอบกลัวขิดอยู่เสียวขิดเวอร์
こんにちは。
อาจจะต้องมีการให้โลบ้างอะไรไหม
ふむ。
ปึ้งไปก่อน buff นะคะ buff พี่เธอแล้วก็
選択。優し忘れないで。
จิ้มจิ้มแล้วก็ channel หนึ่ง
今年の新種よ。
มอนนี้มันแปะพิษปะนะลืม
素晴らしい。空飛ぶ手袋はたったの三千光が戦火よ。ちょっと悪いわね。どうぞ。
แต่มีอีกสองตัวรอรอ รอตีเราอยู่ แปะแปะ แต่ดูมันเป็นลูกกระจอกอยู่นะไม่น่าจะตีเราแรงขนาดนั้นอุ้ยแต่เลือดเลือดเราลดไปเยอะไงกินเลือดฉ่ำ
訓練
นี่ไงชีแปะพิษจริงด้วย
開始ですわ。
Oh my goodness Oh my goodness ตีมาค่ะตีมาค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บเท่าไหร่ พิษมันไม่ค่อยเจ็บหรอกใช่ไหม ใช่ไหม อย่าดอดเยอะละกันนะคะอืมจิ้มอุ้ยเธอไม่ค่อยมีเลยอ่ะ อีเธอไปไหนหมด หมุนก่อนหมุนสักรอบหนึ่ง ไอเธอมาจ
優しくね。
ี จีแล้วก็ระบำพัดแล้วก็อืมแวมไพร์จิ้ม
忘れないで。同意見よ。
แล้วก็ channel นะคะ channel
もう一杯いかが？
channel ปึ้ง
空飛ぶ手袋は
จี
たったの三千光が戦火よ。
แล้วก็ระบำพัดระเบิดน้ำโซยปึ้งโอเคเลิศ
痛みはないわ。
แล้วก็จิ้ม
信じて。
นะคะแล้วก็ channel แปะ
千載一遇よ。
ยังมีโล่อยู่นะคะยังมีโล่อยู่นะคะอย่ามาตีมาปึ้งได้อยู่ได้อยู่แล้วก็แจกโล่นะคะแจกโล่อีกหนึ่งแมตช์ปึ้ง ตีมาแปะไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
見つけた。
ปึ้งนะคะระเบิดโซะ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 โอเค อืมตีตัวนี้ก่อนละกัน ได้ตีตัวนี้ก่อนให้มันไอ้นี่ป่ะให้มันรีตัวใหม่เลย อ๋อ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ่อหมุนค่ะ หมุนก่อนเลยจะใช้ skill อีเทอร์ไงอ่ะแวมไพร์ buff นะคะ
あなたも赤がお好きかしら。
เว้ยเหมือน buff แวมไพร์ก็หมดไหมอ่ะพี่เธอ
同意見よ。
เอาได้มีแค่ระบำพัดอะอ่ะระบำพัดก็ได้
優しくね。
แล้วก็ อ่ะ channel channel เนาะ
今年の 新種よ。
เอามาเสริมแกล้งพอ
目を閉じて。
โล่ยังไม่ต้องการหรอกมั้งเดี๋ยวเสกได้ไม่เป็นไร
すぐに終わるわ。
ถ้าไม่ขิดนะ ถ้าไม่ขิดนะ
血を浴びし者は無敵よ。
อ่ะ บัฟอีเทอร์นิตี้นะคะ แล้วก็ระบำพัด
無料サンプル、
ปึ้งตุยไหม
無料サンプルよ。
ตุยโอเคเลิศ
どうぞ。
แล้วก็ชาแนลนะคะ อ่ะตีมาสักหนึ่งมา ระเบิดตุ้ม โอเค อุ้ยแอบเบา แอบเบา ตีตีมาประมาณสักหนึ่งก่อน ตีตีมินิมาเป็นได้ไหมเอาเลิศถูกถูกโอเค
この大工、
แล้วก็แจกโล่
天で覚悟なさい。
เลิศ
開始ですわ。
อุ้ยชีตีถูกตัวนะคะเนี่ย เลิศ โอเค ตีมา แปะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ปึ้ง เลิศเลิศเลิศ
そこよ。
ปิ้งนะคะ ชาแนลค่ะ สวน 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 ตุย เหลือสองตัว เลิศ อืม อีเธอพร้อม แต่ skill แอบ แอบอ่อม หมุนหน่อย โอเค เลิศนะคะ ulti อีเธอ
血の池のダンスパーティーよ。
แล้วก็จีบรีจีแล้วก็ระบำพัดแล้วก็ชาแนลนะคะ
優しくね。焦らないで。もう一杯いかが？
ชาแนล
大海原が枯れ果てた。
ปึ้ง ส่งวานไปกัดหอย
私一人を残
ง่ำแปะ โอ้ แรงแรงแรงได้ใจ แล้วก็จี แหมกิน คือชีดูดเลือดขึ้นมาเยอะมาก แต่ก็กินเลือดเจงอีกแล้วนะคะ อยู่อย่างนั้น
千載一遇よ。
เพิ่มเพิ่มลดลด แปะ จบ ช่ำอ่ะ
実体験は
ทีนี้มันเล่นมันก็สนุกนะ
最高の宣伝文句になりますのよ。
แต่มันก็เซลอะ แอบเซล แอบเซลคือมอนห้ามตีแรงนะคะ ถ้าตีแรงเกินขีดอะเล่นกับเลือดไม่ได้ หน่อย ห้องสองมา จะเจอมอนเป็นบอสไหม เป็นบอสตัวใหญ่ไหม ไม่หรอกเนาะ มอนเล็กๆกระจอกกระจอกได้แหละ ลิมโบ
校内鏡検査を始めましょう。
นี่ไงอ่ะถือว่าบอสไหมตัวใหญ่อยู่ อืม ตีที่ใครดี อ่ะ ตีได้แหละ ล็อกไปที่ โอเค ตัวนี้แหละ ถูกต้อง นะคะ บีบก่อน บีบ แล้วก็
朝のお仕事だ。
เล่นอันติน้องนกกระดาษ
慣れてるよ。
แล้วก็จิ้ม อ่ะ
風量の関係。
จิ้มสามเจ็ดสักหนึ่ง บีบนะคะ ตึงตึงดึงตึงดึงตึงตึง เอาแล้ว อุ้ยมันล็อกหรอ อีนี้มันดึงเราไปตีอ่ะ อ๋อนี่ไงชีมีดึงอยู่ ชีดูด ฉันไปตีอยู่ถึกนะเนี้ย
起きて。
ถึกนะเนี้ย อุ้ยห้องนี้ถึกนะคะ
戒律に基づいた法則。
เออเออชีถึก ชีถึก ชีอะไรเวอร์ แปะ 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 นี่เป็นไงล่ะ
みんなそれぞれの習性
อ่ะรถกอดดิฉันเหรอคะ
我慢しろ。
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บค่ะโอ้เจ็บนะ
痛い。
เจ็บละ แปะ โอเค อาจจะต้องมีฮิวเพิ่มนิดหน่อย อืม อ่ะ นกกระดาษ นกกระดาษหนึ่งแมตช์
よ。私ならきっと。
ใช้อะไรดีอ่ะ อืม เคาน์เตอร์สัก อ่ะ สามเจไปก่อนสามเจไปก่อน
空間の風量の関係。
แล้วก็เคาน์เตอร์สักหนึ่ง แล้วก็ฮิวสักหน่อยเนาะ
大丈夫。
กันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่า
タワーよりも高く、
แอบเซลแอบเซล
雲よりも高く。
ปึ้ง ลอยตัวเหนือดราม่านะคะ ดิฉันขอไม่ยุ่งนะคะ
うん。
แปะไหมลูก จิ้มหนึ่งแมตช์ถึกเวอร์
黄金比。
ถึกเวอร์ แปะแปะแปะ ชีถึกเวอร์ อุ้ย stun ค่ะ เลิศมาก
ために。
ทำไมก็รู้แต่เลิศมาก แล้วก็ฮิวนิดนึง
感じるで。
โอเค ได้อยู่ ปึ้ง หนึ่งแมตช์ ตีไหมตีไหมเอาเจ็บนะคะ เจ็บคือนะคะ เป็นไงล่ะ เจ็บสองเท่า แปะอีกหนึ่งแมตช์ โอเค stun เลิศแปะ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 สามเจ็ดเลิศ ทำดีมาก เดี๋ยวเราได้เลยจะมีเธอนี้เพิ่มนี่ไงมาแล้วมาแล้ว อันนี้มาแล้ว แต่หมุนดีไหม อืม ดูหน้าหมุนนะคะ ดูหน้าหมุนมากๆเลยต้องหมุนแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวอัพการ์ดสามเจ็ดเนาะ มา อัพการ์ดสามเจ็ดสักหนึ่ง อืม แปะนี้ไปก่อน แล้วก็สามเจ็ดสามเจ็ด
慣れてね。空間の数量の関係。
แล้วก็เคาน์เตอร์ แล้วก็ดีดอีกหนึ่งแมตช์ ดีดโป๊ะ ดีดโป๊ะ แล้วก็ส่งนกไปหนึ่งแมตช์แกล้งนะคะ
戒律に基づいた法則。
แล้วก็จิ้ม แล้วก็ระเบิด
現象界の攻撃を交えて。
แปะแปะ แล้วก็เคาน์เตอร์เขาอย่าง
みんなのために。
เขารักเต็ง
さよなら。
ไซโยนาระ แปะหนึ่งแมตช์ โอเค ได้เวลา ส่วนต่อไหม แปะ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 อุ้ยตลกตลกนะคะ แล้วก็ตึงเลิศมากลูก อีกแมตช์ไหมอีกแมตช์ขออีกแมตช์ได้ไหม ไม่ได้ อุ้ยถ้าอีกแมตช์ถูก อุ้ยจับอีกอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งอีกสักแมตช์ถูก ถูกจบ เลิศอ่ะ <laughs> ฉันชอบทีมนี้มากเลยอ่ะ มันเลิศอ่ะ น้องเลิศอ่ะ น้องกระดาษคือเลิศอ่ะ ซึ่ง เลิศเลิศนะคะ จบแหละ ซึ่งมาก สบายสบายเวอร์ เลิศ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  อีกหนึ่งแมตช์นะคะนี่ ซึ่งมาก เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน คือแบบว่าง่ายอีกแล้วนะคะ คือเลิศมาก I love อะคือแบบเล่น feel feel ง่ายเงี้ยแบบเล่นแบบปล่อยจอยปล่อยใจได้แบบ เออแบบ joy ๆเนาะเลิศอะ I love มาก เราจะได้เพชรแบบเอาไปจุ่มแกล้งไง ให้มันได้แบบสบายๆหน่อย คอนเทนต์อื่นไปยากละ คือตอนนี้คอนเทนต์ที่ยากคือเป็นคอนเทนต์ดำน้ำนะคะ ดำดำทะเลดำ something นะคะ ดำเรือ something everything น่ะ อันนั้นยากเกิน อันนั้นไม่ไหวนะคะ ห้องสุดท้ายคือไม่ไหวนะคะ ก็นั่นแหละ Limbo นั่นแหละที่เป็นอะไรที่เราจะปล่อยใจได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Look, it's a new me, switch it up, who's this? 우릴 봐, new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날, 드디어 time to step out. 또 한 번 더, ready for sure to have some more.